สวัสดีค่ะ รายงานข่าวจากสำนักข่าวไทยขามเรียง มีรายงานข่าวสดจากนักข่าวภาคสนาม เป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก ขออนุญาตตัดภาพไปยังพื้นที่รายงานข่าวค่ะ
ครับผมนักข่าวภาคสนามจาก พื้นที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ตอนนี้เราจะมาสอบถามปัญหาที่พบในพื้นที่ ถนนเส้น กู่แก้วถึงบ้านนอนหนองนะครับผม นี่นะครับคือคือปัญหาที่พบเจอในซอยซอยที่จะไปซอยกู่แก้วหรือหรือซอยที่เราจะออกไปทางกู่แก้วนะครับ เป็นซอยเชื่อมนะครับ โดยมีการสัญจรของนิสิตแล้วก็ ประชาชนทั่วไปในเขตพื้นที่นี้นะครับ โดยจะเห็นว่าทางนั้นจะเป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วก็มีน้ำขังโดยปกตินะครับ โดยเราจะเจอปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณ จะมีหลุมแล้วก็เป็นทางลูกระนาดนะครับ เป็นการ ทรุดโทรมของถนนนะครับ ยังไม่มีการแก้ไข หรือยังไม่มีหน่วยงานที่จะเข้ามาแก้ไขในถนนเส้นนี้เลยนะครับ เนื่องจากเป็น เป็นพื้นที่ ที่ยังไม่ระบุของหน่วยงานไหนนะครับ ว่าเป็นพื้นที่ของใครครับ ขออนุญาตสอบถามได้ไหมครับว่าถนนเส้นนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็อย่างที่ลูกเห็นเลยลูก
ครับ เขาเขามีการมาทำ
มาทำเป็นเทศบาลมาแค่ปรับ
แค่ปรับปรุงใช่ไหม
ใช่ปรับปรุงพื้นที่ปรับปรุงแบบเท ยางมะตอยถุงอะลูกใส่หลุมให้เขาก็มาทำบ่อยอยู่แต่ว่า แป๊บเดียวเนี่ยเพิ่งมาทำยังไม่ถึงเดือนเห็นไหมลูกฝนตกมาก็จะเป็นเหมือนเดิมค่ะ
เวลามันมันเคยเกิดอุบัติเหตุดูแล้วก็อุบัติเหตุก็เกิดจากหลุมแม่ลูก
ครับ
น้องเขาบางที่น้ำมันอยู่ในหลุมเราน้องเขานึกว่ามันบ่ลึกน้องเขาก็กระโดดลงก็เสียหลักล้มจังซี้ แต่ว่าถ้าถามว่าเทศบาลน่ะเพิ่นก็ดีอยู่เพิ่นก็ถ้าเราแจ้งไปเพิ่นก็เอามาซ่อมแซมให้
มันจะเหมือนเป็นหลุมยุบแบบนี้ใช่ไหมคะบางทีถ้ามันเกิดน้ำขังแล้วอ่ะอ่ามีมอเตอร์ไซค์ขับมาอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบว่ารถล้มได้
ก็มีไฟอยู่นะคะไม่ได้มืดมากแต่ว่าถ้าเส้นแต่ว่าถ้าเลยอันนี้ไปอีกก็จะไม่ค่อยมีไฟเลย
แล้วเราเคยเห็นรัฐมาแก้ปัญหาตรงนี้หรือยังคะ
ไม่เคยเลยนะคะตั้งแต่มาทำงานอยู่ที่นี่
นี่ก็เป็นน้องในพื้นที่นะครับ ที่สัญจรไปมาใช่ไหมใช่เรารู้สึกยังไงกับถนนเส้นนี้บ้างมันขรุขระหรือเป็นยังไงบ้าง
ขรุขระครับ
อยากอยากเฮ็ดไหมบ้าง
อยากครับ
ผลการสำรวจที่พบเจอตลอดเส้นทางมีหลุมทั้งหมด ร้อยเจ็ดสิบหก หลุม เสาไฟฟ้า สามสิบเก้า ต้น ใช้ได้ สามสิบหก ต้น
ใจอายสิขาด เจ็บคักขนาด
เละขนาดนี้ครับ ต่อให้เป็นรถใหญ่ครับไม่น่ารอดนะพี่
จนบ่อยากพ้อหน้าไผ
หลังจากที่เราได้รับรู้ข้อมูลจากชาวบ้านและนิสิต วันนี้ดิฉันได้เชิญพี่พงษ์พงศกร นายช่างของอบจ อ่าดิฉันขอเรียกว่าพี่พงษ์นะคะ
ครับ ครับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ทางเราได้เห็นภาพและทราบอย่างชัดเจนนะครับ ว่าถนนที่ทรุดโทรมนะทางอบจมีแผนที่จะเข้ามา รับมือซ่อมแซมระยะเร่งด่วนนะครับ เริ่มจากการปรับปรุงถนนที่ชำรุดหนักนะครับ เพื่อให้การสัญจรนั้นของประชาชนสะดวกและปลอดภัยมากขึ้นครับ ส่วนแผนระยะยาวนั้นเราจะดำเนินการปรับปรุงให้ได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้นครับ ครับสำหรับเรื่องไฟฟ้าส่องสว่างนะครับ คือทางเราได้บันทึกปัญหาไว้นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในข้อร้องเรียนที่ชาวบ้านกังวลมากเรื่อง เรื่องความปลอดภัยตอนกลางคืนนะครับ ทางอบจก็มีโครงการติดตั้งเสาไฟฟ้าในพื้นที่จุดเสี่ยงและพื้นที่ชุมชนนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหา ความมืดและลดอุบัติเหตุรวมทั้งเพิ่มความปลอดภัยให้กับประชาชนครับ
อืมถือว่าเป็นข่าวดีของสำหรับพี่น้องประชาชนเลยนะคะ อย่างน้อยก็ได้รู้แนวทางการแก้ไขปัญหาที่ชัดเจน ขอบคุณพี่พงษ์มากค่ะ
ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอที่บอกเล่าถึงปัญหาที่พบในชุมชน และแนวทางการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ชาวบ้านและนิสิตในการสัญจรถนนเส้นทาง ซอยกู่แก้วถึงบ้านดอนหน่องเนี่ยระยะทางทั้งหมดเนี่ย สองจุดห้า กิโลเมตร หวังว่าคลิปวิดีโอของเราเนี่ยจะนำไปปรับใช้ในอนาคตนะครับ เพื่อบอกเล่าถึงปัญหา แนวทางการแก้ไขปัญหา และนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปปรับใช้ในการทำงานอีกด้วยนะครับ